ลูกท่องคาถา สัมปจิตฉามิ
โอ้โห
แล้วก็ชอบง่วงนอนขึ้นบ่อยๆ บางทีก็หลับไปเลยแต่ถ้าไม่ภาวนาแล้วไม่ง่วงแล้วก็ไม่อยากหลับ ลูกอยากจะเรียนถามว่า จะแก้ไขอย่างไรดีเจ้าคะภาวนาบทนี้แล้วจึงจะไม่หลับ เอ๊ะแต่เจ้านั้นนอนไม่หลับใช่ไหม ไม่ยังไงเนี่ย
เออเจ้าตั้งเราไม่หลับอันนี้นอนหลับ แต่ความจริงนั่นดีนะ
อ๋อ บทอื่นเนี่ยไม่หลับแต่อีบทนี้ก็คลอ
อ่า อย่าลืมว่าสัมปจิตฉามิเป็นคาถาของอภิญญา
อ๋อบทนี้เหรอครับ
กำลังสูงมากใช่ไม่สูงมาก
อ๋อ
ถ้านอนภาวนาจนหลับจนทราบว่า ขณะที่หลับจิตเข้าถึงฌานทันที
โอ
เมื่อจิ้ตเข้าถึงฌานแล้วจึงหลับและช่วงหลับตลอดเวลากว่าจะตื่นก็ถือว่าทรงฌานนั้นอยู่
ครับครับ
ตรงนี้เก่งมาก
โอ้
ดีมากอย่าไปแก้เขานะ ไอ้สิ่งที่ไม่ควรแก้ก็จะไปแก้
ไอ้สิ่งที่ควรแก้ก็
แก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้เนาะ